สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะเนาะ แม่น้อยลูกดกมาแล้วค่ะ หลังจาก 4 มื้อค่ะ แม่น้อยบ่ได้เอาคลิปลงนะคะ กะ <laughs> บ่ได้ไปไสค่ะพี่น้อง เพราะว่าหลังๆ นะคะ 3-4 มื้อมานี่ฝนตกตลอดนะคะ จริงๆ แล้วต้องมีหิมะตกนะคะ แต่ว่าหังบ่มีหิมะนะคะ เป็นสายฝนตกลงมาแทนนะคะ แล้วทีนี้แม่น้อยก็บ่ได้ออกไปไสค่ะ บ่ได้ไปไสเลยค่ะ อยู่ในบ้านก็คือถ้าจะถ่ายแบบเรื่องลูกนะคะ ก็มันเสียงดังค่ะ มันเสียงดังค่ะ ลูกแม่น้อยเพิ่นก็เวลาเด็กน้อยผู้ชายเวลาเพิ่นเล่นกัน เพิ่นก็สิเล่นแบบค่อนข้างที่จะหนักแล้วก็เสียงดังนะคะ ทีนี้แม่น้อยก็เลยแบบว่ามื้อนี้ได้โอกาสดีค่ะ พ่อลูกเพิ่นไปส่งกัน ไปส่งลูกไปโรงเรียนนะคะ เหลือแต่แม่น้อยอยู่ผู้เดียว ปกติแล้วสิมีผู้บ่าวเป็นดอนอยู่นะคะ แต่ทีนี้สามีเพิ่นเอาผู้บ่าวเป็นดอนไปนำ หายต่ำเลยค่ะ จักไปไสกันค่ะ บ่ฮู้ค่ะ อาจจะไปร้านค้าหรือเปล่า ไปซื้อนมนะคะ เพราะว่านมหมดนะคะ กะบ่ได้ไป กะเพราะว่าอาทิตย์นี้แม่น้อยกะบ่ได้ไปไส เพราะว่าฝนตกกะบ่ได้ไปร้านค้าไปหยังนะคะ ปกติแล้วสิไปร้านค้าอาทิตย์ละสองครั้งนะคะ อาทิตย์ละสองครั้งนะคะ เพราะว่าลูกแม่น้อยเพิ่นค่อนข้างที่จะ <laughs> กินหลายค่ะ เลิกเรียนมาก็คือเปิดตู้ค่ะ แม่น้อยต้องเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้แม่น้อยก็สิมีเรื่องเว้า ทีนี้ว้าด เครียดค่ะ ก็ทีนี้พุ้นนะ แม่น้อยก็เลยสิมีเรื่องเล่าให้ฟังค่ะว่า ละบ้านไม้ที่แม่น้อยกับสามีเฮ็ดนะคะ มันก็ 3 ปีนะคะเนาะ 3 ปีแล้วค่ะ ล่าสุดพนักงานที่แม่น้อยซื้อบ้านไม้นะคะ ที่แม่น้อยที่ซื้อบ้านไม้นำเพิ่นนะคะ แล้วก็เพิ่นก็คือว่าเพิ่นมาแบบว่าสร้างเฟซเพื่อแบบว่า เอิ้นว่าโกงนะคะ โกงนะคะ ก็คือว่าให้ลูกค้าไปสั่งซื้อ แล้วก็สั่งซื้อจ่ายเงิน แล้วก็ปิดตัวหายต่ำนะคะ เพราะว่าเพิ่นบ่แม่นคนประเทศนี้นะคะ เป็นคนอีกประเทศหนึ่งนะคะ ทีนี้หนึ่งในหั้นก็คือครอบครัวของแม่น้อยค่ะ ทีนี้แต่มันจะมีปัญหาโดยที่ว่าแม่น้อยนะคะ ซื้อบ้านไม้ก็คือแม่น้อยซื้อผ่านธนาคารค่ะ ทีนี้ธนาคารเพิ่นก็ปกติแล้วก็คือซื้อในว่าซื้อผ่อนส่งนะคะ ถามว่าซื้อสดได้บ่ ซื้อสดได้ค่ะ แต่ทีนี้เลยอยากซื้อผ่อนส่งนะคะ ในขณะนั้นก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังคือคิดอยากซื้อผ่อนส่งนะคะ เพราะว่าก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเงินก้อนไปตุ้มอย่างเดียวก็เสียดายเงิน เพราะว่าบวกลบคูณหารในการผ่อนส่งแต่ละเดือนค่ะ มันก็เพิ่มแค่ 600 นะคะ เพิ่มลงนะ 600 ก็คือ โอ้ย มันราคาโอเคว่าซั่น ราคาโอเค เพราะว่าภายในปีหนึ่งหรือ 2 ปีเฮาส่งคืน เพราะว่ากำหนดเขา 2 ปีให้ส่งคืนนะคะ ก็ค่าจ่ายดอกเบี้ยเขา 600 นะคะ ก็ทีนี้ก็เลยว่า จ่าย ยอมกู้ยืมธนาคารค่ะ เพื่อที่จะซื้อบ้านใหม่นะคะ บ้านใหม่ก็ถือว่าแพงบ่ แต่ในขณะนั้นที่เบิ่งตระเวนหานะคะ ถูกที่สุดค่ะ เพราะว่าถูกที่สุดนี่คือว่า 7,000 นะคะ คิดเป็นเงินบ้านเฮาก็หลายแสนอยู่ค่ะ 200,000 นะคะ ประมาณ 200,000 นะคะ บ้านใหม่ แล้วทีนี้ทางธนาคารเพิ่นก็ว่า ตอนแรกก็คิดว่าแต่เพิ่นสิจ่ายแบบว่าเป็นงวดเป็นงวดไปนะคะ บ่ค่ะ เพิ่นจ่ายปุ๊โต๊ะตุ่มไปเลยค่ะ ก็คือหมดทั้งหมดทั้งก้อน จ่ายบริษัทบ้านใหม่ไปเลยค่ะ แล้วทีนี้โดยที่ว่าบ้านใหม่ปุ๊บ เพิ่นได้ปุ๊บนะคะ พวกแม่น้อยก็ส่งข้อความไปว่า จั่งซั้นจั่งซี้ คือบ่เห็นบ้านใหม่ ก็ว่าติดช่วงโควิดนำค่ะ ก็เลยว่าเงียบหายไป ผ่านระยะเวลาผ่านไป ผ่านปี 1 ปีนะคะ บ่มีหยังวี่แววเลยค่ะ ก็เลยแบบว่าติดต่อไปเทื่อหนึ่ง ก็คือฮู้อีกเทื่อหนึ่งว่าปิดกิจการ คือต้มลูกค้า ลูกค้าหลายคนก็คือว่าบ่ได้บ้านใหม่เลยค่ะ หลายคนนะคะ เป็นพันๆ คนค่ะ ทีนี้สามีแม่น้อยเพิ่นก็เลยติดต่อไปทางธนาคารนะคะ ว่าจั่งซั้นจั่งซี้ จั่งซั้นจั่งซี้ จั่งซี้ จั่งซั้นนะคะ ทีนี้เฮาสามารถที่จะเอาเรื่องธนาคารได้ค่ะ แต่ทีนี้แม่น้อยก็เลยแบบว่า ด้วยที่ว่าแม่น้อยเฮ็ดขึ้นบ้านใหม่ให้ ก็คือสิเฮ็ดให้ลูกนะคะ เฮ็ดให้ผู้บ่าวจรนะคะ แล้วทีนี้ก็บ่ฮู้ว่าไปเว้ากันท่าใด สามีแม่น้อยกับพนักงานธนาคารบ่ฮู้ไปเว้ากันท่าใด บัดนี้เพิ่นก็เลยติดต่อบ้านใหม่อีกบริษัทหนึ่ง เพื่อจะมาเฮ็ดให้แม่น้อย ทั้งๆ ที่ว่าแม่น้อยก็จ่ายให้ทางธนาคาร ก็คือจ่ายให้ธนาคาร จ่าย ตอนนี้ก็คือว่าจ่ายหมดไปแล้วค่ะ เพราะว่ามันผ่านระยะเวลา 3 ปี แม่น้อย พวกน้อยก็จ่ายไปหมดแล้วค่ะ แล้วทีนี้ธนาคารเพิ่นก็เลยไปติดต่ออีกบริษัทหนึ่งมาเฮ็ดให้ มาติดต่อให้ แล้วมาเฮ็ดให้นะคะ ก็บ่แน่ แม่น้อยก็บ่แน่ใจว่าเขาเดินเรื่องกันแบบใด แม่น้อยก็บ่รู้เรื่องค่ะ ทีนี้ก็มาเอามาเฮ็ดให้ บ่แม่นเฮ็ดให้ดอกค่ะ แม่นคือแม่น้อยกับสามีเป็นคนเฮ็ดให้กับลูกเป็นคนเฮ็ดเองค่ะ แค่ว่าเอาบ้านใหม่มาตั้งไว้ แม่น้อยก็เฮ็ดเองนะคะ แล้วทีนี้เฮ็ดแล้วประมาณ 2 ปีแล้วค่ะ หลังคาบ่มีค่ะพี่น้อง หลังคามุงด้วยพลาสติก หลังคาค่ะ ทีนี้ก็เลยว่า อ้าว มันคือบ่เสร็จสิ้น อันนี้ก็คือเบิ่งเรียบร้อย คือเบิ่งเสร็จสิ้นแล้ว มันบ่เสร็จสิ้นนะคะ จริงๆ หลังคามันต้องมุงหลังคาเหล็กนะคะ ถ้าบ่ซั้นก็คือว่าความร้อนความหยังที่เฮาเปิดความร้อนไปมันก็บ่อยู่นะคะ มันก็คือออกไปทางหลังคาค่ะ แล้วก็เพราะว่าบ้านแม่น้อยก็บ้านไม้นะคะ แม่น้อยตั้งความร้อนไว้นะคะ เข้าไปนะคือเย็นเจี๊ยบ เย็นแบบว่าชนิดว่า คือบ่ได้เปิดฮีตเตอร์นะคะ ก็ กะเนี่ยค่ะ ก็เลยว่าสามีเพิ่นก็เลยบอกว่า น้อยให้เตือนแหน่เด้อว่านะ ให้เตือนความทรงจำ เพิ่นว่าให้ติดต่อไปทางผู้ที่เพิ่นสิส่งหลังคามาให้นะ เพราะว่าเพิ่นติดต่อมาว่า เออ โอเค สิส่งมาให้อาทิตย์หน้านะคะ ติดต่อมานี่ได้ประมาณปีละ ผลัดเลื่อน ผลัดวันประกันพรุ่ง ป้าน้อยก็เลยโอเค ให้เขา เพราะว่าเขาเป็นช่วงที่ว่าเขากำลังยุ่งลูกค้าหรือเปล่า ก็เลยบ่ว่าหยัง ครั้งล่าสุดนะคะ ก็คือเดือนกุมภาค่ะ เพิ่นก็ว่าสิมาเฮ็ดให้นะคะ เงียบตำจนมาฮอดนี่ค่ะ เดือนมีนาค่ะ เดือนมีนาก็คือเงียบมิดซีรี ทีนี้แม่น้อยก็เลยแบบว่าสิเตือนสามีค่ะ ว่าหลังคาให้เขียนจดหมายส่งข้อความไปหาบริษัทนะคะ ทีนี้ก็เลยแบบว่า ด้วยเหตุและผลสามีเพิ่นมีเรื่องบ่สบายใจนะคะ <laughs> มีเรื่องบ่สบายใจ กะเพิ่นกะคล้ายๆกับว่า เพิ่นก็เลยว่าค่อยมาเตือนทีหลังนะคะ เออ โอเค ก็บ่มีปัญหาหยังไป ก็แล้วไป ก็บ้านก็บ่แล้วดอกค่ะ ก็จักยามใด จักยามใดนะคะ จักยามใดล่ะค่ะ เพราะว่าเพิ่นสิมาเฮ็ดให้ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าจะสิติดต่อมาอีก 2-3 มื้อ อันนี้มัน 2-3 อาทิตย์มาแล้วก็เงียบมิดซีรีเลยค่ะ บ่มีหยังเกิดขึ้นแล้วค่ะพี่น้อง ที่ว่าพอสามีแม่น้อยเพิ่นมีเรื่องบ่สบายใจก็คือเรื่องทางครอบครัวเพิ่น เพราะว่ามีญาติฝ่ายของเพิ่นนะคะ โอ้ย แต่ยะโตนค่ะพี่น้อง ความเป็นความตายเนี่ยแบบว่าแยกแยะบ่ออกนะคะ แต่ว่าฝ่ายของพ่อเพิ่นนะภายใน 4 ปีนะคะ ตายไปประมาณแปดคนค่ะ ลูกของเพิ่น ทางฝ่ายปู่นะคะ เพิ่นมีครอบครัวค่อนข้างที่ครอบครัวใหญ่นะคะ ครอบครัวใหญ่ค่ะ ประมาณอยู่ 14 คน ลูกเพิ่นทั้งหมดค่ะ จาก 14 คนค่ะ ตอนนี้เหลืออยู่สามคนค่ะพี่น้อง ภายใน 4 ปี ทยอยไป ทยอยไป บางปีนะคะ ไปสองคนนะคะ ปีนี้ไปแล้วคนหนึ่ง ปีนี้ไปแล้วคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งกำลังแบบว่า แบบตอนนี้ก็แบบบ่รู้สึกนะคะ บ่รู้สึกตัวนะคะ เพิ่นสะลึมสะลืออยู่นะคะ กะเนี่ยค่ะ แม่น้อยก็บ่มีหยัง <laughs> บ่มีหยังมาลงค่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยค่ะ กะมีเรื่องหลายๆเรื่องค่ะ แม่น้อยสิมาเล่าให้ฟังนะคะเนาะ ว่าแม่น้อยพยายามคิดอยู่ค่ะ จะเอามาเล่าให้ดีบ่ เพราะว่ามันกะดีอย่างเสียอย่างค่ะ ดีสำหรับสายฝอที่จะมาใหม่ แล้วก็บ่ดีตรงที่ว่าแม่น้อยเอาเรื่องในบ้านไปเล่านะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันดีกว่าสายฝอ ผู้พี่ๆน้องๆผู้ใดจะมานะคะ จะมาเมืองนอกก็จะเอาไปฟังเบิ่งค่ะ สิ่งใดดีก็เอาไปเด้อค่ะ สิ่งใดบ่ดีก็เอาไว้อยู่นี่ค่ะ แม่น้อยก็มาแค่นี้นะคะเนาะค่ะพี่น้อง มาเล่าเรื่องบ้านไม้นะคะ 3 ปีบ่แล้วจักเทื่อ โดนเติบนะคะ แม่น้อยย้านแต่หลังคาพังนะคะ ย้านแบบว่าความเย็น ความร้อนนะคะ ความเย็นก็คือว่าน้ำแข็ง มันอายน้ำทะลุพลาสติกไปนะคะ ทะลุหลังคา ถุงยางที่คลุมไว้นะคะ ทะลุไปแล้วก็ไปแบบว่ามีอากาศความร้อน มันสิเป็นชื้นนะคะ ไหม้ ร้อน ความชื้น มันมีอย่างเดียวก็คือพังนะคะ ผุแล้วก็พังนะคะ แม่น้อยย้านอย่างเดียวก็คือว่าเฮ็ดจั่งใดถ้าเฮ็ดแบบ ถ้ามันผุพัง เราก็ต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดแล้ว ก็คือเงินอย่างเดียวค่ะ เงินอย่างเดียวค่ะ ในช่วงนี้เศรษฐกิจก็แย่ๆ นะคะ เศรษฐกิจก็แย่ๆ เพราะว่า คือว่าค่ะ มันจริงๆ แล้วมันจะแย่ตั้งแต่ก่อนโควิดค่ะ โควิดมามันก็ชะลอตัวไปนะคะ ชะลอตัวไป ตอนนี้ช่วงนี้โควิดก็คือคนมันเริ่มชินชากับโควิดไปแล้วค่ะ ก็เศรษฐกิจก็เริ่มแย่ เพราะว่าสุดสิหลายสิ่งหลายอย่างของแพงขึ้นค่ะพี่น้อง ไปละค่ะ เดี๋ยวแม่น้อยมาเล่าให้ฟังนะคะเด้อ ว่าแม่น้อยมีเรื่องหยังมาเล่าให้ฟังค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ